สวัสดีค่ะ มิ้นจากรถมือสองคนเชียงใหม่นะคะ หลายๆคนที่ติดตามใน YouTube แล้วก็ Facebook อาจจะเห็นว่าช่วงนี้รถมือสองคนเชียงใหม่ของเรา ขายรถยุโรปเพิ่มมากยิ่งขึ้น ใช่ค่ะ ต้องยอมรับตามตรงเลยนะคะว่าตั้งแต่ที่มิ้นเข้าวงการรถยุโรปแล้วเนี่ย รู้สึกเหมือนเจอคนที่ใช่ โอ้โห สมรรถนะการขับขี่อะไรก็ใช่ไปหมดเลย มีความรู้สึกว่าปลอดภัยค่ะ เมื่อที่เราได้ใช้รถยุโรปนะคะ มีความรู้สึกปลอดภัยและก็มั่นใจในการขับขี่ที่มากกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไป คือเดิมเนี่ยที่เราเคยใช้รถญี่ปุ่นเนาะ เวลาที่เราขับเร็วๆอะค่ะ ความรู้สึกตอนที่เราขับเร็วมากยิ่งขึ้นพวงมาลัยจะไม่ได้หนักเหมือนที่เราใช้รถยุโรปนะคะเนาะ นี่คือความรู้สึกที่หนึ่ง และความรู้สึกที่สองนะคะ ก็คือความรู้สึกปลอดภัยค่ะ ความรู้สึกปลอดภัยที่มิ้นได้รับก็คือแอร์แบ็กที่ติดตั้งมาในรถยุโรปนะคะ มีความรู้สึกว่ามีความ safety ที่มากกว่า เพราะว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่นรถเบนซ์ค่ะ เซ็นเซอร์ที่อยู่ใต้เบาะนะคะ จะชั่งตามน้ำหนักคนนั่ง เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา แอร์แบ็กจะแตกนะคะ เพื่อ support ตัวเราตามน้ำหนักของเรา ซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่มินมั่นใจเนื่องจากว่าไปดูตามข่าวนะ เห็นรถยุโรปประสบอุบัติเหตุนะคะ เฮ้ย คนขับไม่ปะไม่ตายว่ะ เออ อันนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่ในรถแบบนี้นะคะ โอเค จะสามารถคุ้มครองชีวิตของเราได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือข้อที่สามนะคะ รู้สึกว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่าย ใช่ค่ะ ตอนที่เขาเป็นมือหนึ่งราคาตั้ง สามสี่ ล้านนะคะ อย่างบางคันราคาก็สตาร์ทมาตั้ง ห้า ล้านนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จี แอล ซี โอ้โห ถ้าจะให้มิ้นเอาเงินไปซื้อรถราคาขนาดนั้นเนี่ย มิ้นคงไม่เหลือเงินไปทำธุรกิจหรือไปลงทุนหมุนเวียนทำอย่างอื่นในชีวิตแล้วล่ะ แต่พอที่เรามาซื้อเป็นมือสองนะคะ ราคาเขาถูกลงกว่าครึ่งค่ะ และอีกอันนึงที่หลายๆคนกลัวนะคะ ก็คือเรื่องของอะไหล่ อะไหล่ตอนนี้นะคะ หลังจากที่มิ้นเข้าวงการมาประมาณ สามถึงสี่ ปีนะคะ บอกเลยคันด้านหลังคือคันที่ใช้งานอยู่จริงๆ โอ้โห ตอนนี้คือเรียกได้ว่าเซียนในการหาอะไหล่แล้วค่ะ เริ่มรู้แหล่งอะไหล่นะคะ ว่าเราต้องซื้อที่ไหนนะคะ แล้วก็ช่างซ่อมค่ะ เราได้ทดลองมาหมดแล้วค่ะ ว่าช่างตรงไหนดี อะไหล่ที่ไหนถูกแล้วก็ใช้งานได้นะคะ บอกเลยนะคะว่าอะไหล่รถยุโรปไม่ได้แพงอย่างที่คิด แล้วก็เราสามารถหาได้ด้วยมือถือของเราเองค่ะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อของมิ้นตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องไปทดลองหรือว่าลองผิดลองถูกแบบมิ้นแล้วค่ะ เพราะว่ามิ้นได้ทดลองและลองผิดลองถูกให้ลูกค้าแล้วนะคะ จึงมั่นใจได้เลยค่ะว่าถ้าลูกค้าเลือกรถยุโรปที่ร้านเรา คุณก็ได้รับบริการแบบเดียวกับที่เราใช้กับตัวเองนะคะ บอกเลยนะ มีการรับประกันให้ลูกค้า สอง ปีหลังจากออกรถนะคะ สอง ปีหรือว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล รับประกันในส่วนของเครื่องเกียร์และก็กล่อง อี ซี ยู ค่ะ และถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นมีปัญหาลูกค้าสามารถไลน์หรือโทรสอบถามเราได้ตลอดนะคะ ว่าจะซื้ออะไรที่ไหนเปลี่ยนอะไรยังไง สามารถปรึกษาเราได้ตลอดค่ะ ซื้อแล้วไม่ซื้อเลยนะคะ ซื้อแล้วก็ไม่ทิ้งกันนะคะ ลูกค้าสามารถปรึกษาเราได้ตลอดหลังการใช้งานนะคะ ใครอยากได้รถยุโรปก็อย่าลืมค่ะ ลองมาดูที่มิ้นก่อนได้นะคะ ที่รถมือสองคนเชียงใหม่ add ไลน์ที่ Line at sign K H O N C M ค่ะ